สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha แปดสิบหก tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคยเนาะ วันนี้เราทำหัวข้อเขารักและรู้สึกกับเราในระดับไหนในความรู้สึกของเขานะคะ เขามีความรู้สึกนึกคิดและก็วางเราอยู่ในระดับความรักของเขาในระดับไหนที่เขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ตอนนี้ ดูได้หมดในทุกสถานะความสัมพันธ์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นเนาะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาคุณชอบกองไพ่กองไหนหรือสัญลักษณ์ของ อ่า สีไหนคุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบนะคะ กองที่หนึ่งสีส้ม กองที่สองสีเขียว กองที่สามคือสตรอเบอรี่นะคะ สีแดงเนาะ ขอบคุณการกดไลค์ การกดติดตาม คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารัก คอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และก็พี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ แม่หมอขอค่าครูในการกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ การดูไม่ได้เจาะจงดวงใครอาจจะมีตรงและไม่ตรงเอาที่เรารับไว้ ถ้าจะให้ให้แม่นจริงๆ หรือดูจริงๆ เช็คของคุณจริงๆ ก็คือดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้รับฟังในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกดี คุณสามารถรับพลังงานนี้ไปได้เลย แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไร เอาที่คุณสะดวก เอาที่เรารับไหวในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นไปในการตัดสินชีวิตของคุณเนาะ โอเคค่ะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ ไปรับฟังคำทำนายได้เลย หนึ่ง สอง สาม ไปกันค่ะ กองสีส้มก่อนนะ <coughs> ขอดูค่ะว่า สีส้มเนาะ ความรู้สึกเขา ที่มีต่อคุณเป็นอย่างไร ขอการเปิดเล่าเรื่องราวหน่อยนะคะ โอเค เหมือนเขาเองรู้สึกลำบากใจแล้วก็เหนื่อยใจ ความรักที่เคยมีให้มันแห้งเหี่ยวเหมือน ผู้คนเคยชอบกันแล้วก็เคยรักกันเคยมี passion ต่อกันนะที่ผ่านมา แต่เหมือนสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้แบบว่า อ่าไม่เข้าใจกันปัญหาอุปสรรคความรักความสัมพันธ์เลยรู้สึกว่าเหมือนหมด passion อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเจอกับความรักเหมือนเจอใครอีกคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เขารู้สึกแล้วก็เขาไม่เขารู้สึกแล้วก็ลำบากใจกับคุณในเวลาขณะนี้นะคะ อืม อืม แล้วเขาเป็นยังไงกับเราอีก แต่เขาเองก็ไม่ได้ว่าจะทิ้งคุณไป ก็ยังมีคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า เหมือนเขาอะคบ คบกับอีกคนหนึ่งหรือมีคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยมีระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งแล้วเขาอะก็ยังอยู่ในในในช้อยที่ว่าจะเลือกใครดีในความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งคุณเองก็ก็รู้จักกันมาระยะหนึ่งแต่เหมือนความสัมพันธ์มันไม่หวือหวา มันไม่เหมือนเก่ามันไม่เหมือนก่อนเหมือนเจอคนใหม่แล้วก็ก็มีการก็มีการเปรียบเทียบนะคะมีการมองมีการเปรียบเทียบเนาะอืม แล้วเขาจะเอายังไงกับเราต่อไป อืม เขาเองก็เครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ใจลึกๆแล้วอะเขาก็ยังรู้สึกรักคุณอยู่นะคะ แต่คือเริ่มณเวลาขณะนี้ตั้งแต่เปิดจิตขึ้นมาคือ คือเหมือนเขาเหนื่อยแล้วก็หนักลำบากใจ เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันมีความรักอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแทรกระหว่างคุณกับเขา แต่จริงๆในใจลึกๆอะคุณก็คือคนที่ ก็ที่ดีสำหรับเขาอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันในใจของเขา แต่เมื่อมันมีอะไรที่เข้ามาแล้วมีการเปรียบเทียบทำให้เขาลังเลแล้วก็สับสนความรู้สึกที่มีกับคุณมันถึงแห้งเหี่ยวแล้วก็หายไปบ้างในบางในช่วงเวลาขณะนี้ แต่เอาจริงๆในใจลึกๆอ่ะเขาเองก็มีความรักแล้วก็มีความชอบคุณอยู่พอสมควรเหมือนกัน ถ้าเขาไม่มีใจเลย เขาสามารถที่จะตัดคุณแล้วก็ไปเลือกความรักครั้งใหม่ได้เลย แต่ตอนนี้คือมันเป็นเหมือนการมีมามีมันมีมาแล้วเปรียบเทียบทำให้เขารู้สึกว่าเออเหมือน passion หรืออะไรที่มันหวือหวากับคุณอ่ะมันลดลงนะคะ อืม แล้วเป็นยังไงเห็นไหมมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้สับสน อืม แล้วก็ตัดสินใจลำบากเหมือนความรู้สึกความรักที่มีค่อนข้างที่จะแห้งเหี่ยวจากเราไปนะคะ อ่าขอดูว่าแล้วเราควรรอเขาไหมในสถานการณ์แบบนี้เราควรทำอย่างไร อืม คุณเองก็เครียด คุณเองก็รู้สึกเป็นกังวลเหมือนคุณกำลังคิดว่าถ้าเขาไม่รักคุณเต็มที่เต็มร้อย คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินจากไปในความสัมพันธ์นี้แล้วนะ เอ่อแต่จริงๆแล้วน่ะบางที เท่าที่เห็นเขาก็มีใจกับคุณอยู่พอสมควร มันไม่ใช่การที่ว่า มันเป็นเหมือนช่วงการทดสอบมากกว่านะคะอ่าตอนนี้อยากให้คุณอ่าไม่ต้องไปโฟกัสที่เขาปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเราดึงใจหรือทำอะไรค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าตัวเขาอ่ะมันมีตัวเลือกตัว choice เข้ามาทำให้เขาอ่ะเหมือนเทใจแบ่งใจเป็นสองแบ่งใจเป็นครึ่ง ทีเนี้ยการที่เราจะได้ใจหรือเรียกใจเขากลับมาได้ สิ่งที่ทำได้คือไม่ตาม ไม่สนใจ ไม่ไม่โฟกัส ให้สนใจแค่แค่ตัวคุณ แล้วก็พัฒนาตัวตนของคุณ แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างให้เขาได้ไปเรียนรู้ว่าเราอ่ะมีรักที่ดีให้กับเขา แต่ถ้าเขายังไม่คิดจะเลือกเรา หรือยังไม่หยุดที่จะตัดสินใจที่ระหว่างเรากับอีกคน ก็ควรปล่อยให้เขาไป แต่เท่าที่เห็นว่าเขาจะไปเรียนรู้กับคนนั้น หรือได้ไปเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ และจะรู้ว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคุณนะคะ เนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะเห็นความจริง ฉะนั้นตอนนี้เหมือนสถานการณ์ที่คุณจะพยายาม หรือทำให้เขาแบบว่า กลับมาสนใจหรือเรียกร้องความรักหรือขอความรักจากเขาหรือพูดอะไรตอนนี้มันเหมือนไม่เป็นผล ปล่อยให้คุณนิ่งแล้วปล่อยเขาไปสักระยะหนึ่ง แต่ไม่ใช่เป็นการประชดประชันหรือโกรธ คือเหมือนให้คุณทำใจเย็นๆแล้วก็นิ่งอยู่กับตัวตนของคุณก่อนนะคะ เพราะว่าในใจของเขาอ่ะยังไม่ได้ไปจากคุณทั้งหมดนะ เขาก็ยังมี passion หรือว่ายังมองว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่เผอิญมันมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งเข้ามาทำให้เขามีความเปรียบเทียบ ฉะนั้นอ่า ลองปล่อยให้เขาได้ไปเรียนรู้ ลองปล่อยให้เขาได้ไปศึกษา เพราะว่าต่อให้เราไม่ปล่อยอะ สุดท้ายแล้วเขาก็เรียนรู้อยู่ดี แต่ถ้าเราไม่ปล่อยอะมันยิ่ง อ่า ยิ่งเราตาม ยิ่งเรา ยิ่งเราแบบว่ารอคอยอะ มันยิ่งรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็หนัก เขาก็ยิ่งมองไม่เห็นว่า ว่า ว่าเห็นค่าของเรา หรือเห็นว่าเรารักเขามากแค่ไหน ถ้าคุณนิ่งแล้วคุณเงียบ แล้วก็ปล่อยให้เขาได้ไปเรียนรู้ และเขาจะรู้ว่าคนที่พร้อมและดีที่สุดสำหรับเขาก็คือคุณนะคะ ฉะนั้นสถานการณ์ที่คุณเจอหรือความสัมพันธ์เนี้ยคุณลองนิ่งแล้วก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ อ่า แล้วเขาเป็นยังไงกับคุณอีก ขอดูไพ่ฝั่งใจเนาะ อืม อะไรที่อยากจะบอกคุณอีกในความสัมพันธ์นี้นะคะ กับที่เขามี อืม เหมือนเขาอยากจะโบยบิน เหมือน อ่า เหมือนเขายังแบบว่าหลงระเริง ก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วอะคนที่ คนที่รักเขาที่สุดน่ะก็คือคุณ แล้วสุดท้ายเขาจะกลับมาเองนะคะ อืม โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร อืม ให้คุณอยู่นิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็อยู่ในที่ของคุณ คือเรา การที่อยู่ของเราเนี่ย คือเราต้องเคลียร์ใจของเรานะ เพื่อพัฒนาตัวตนของเราด้วยนะคะ แล้วก็วางใจให้แบบผ่อนลง อย่าเครียดกับสิ่งที่เป็น บางทีอะ อ่า การสู้หรือการที่จะเอาชนะใจอะ บางทีก็ไม่ใช่การที่ต้องไปตามไฟท์หรือไปตาม อ่า สอดส่องเรื่องของว่าเขาไปเจอใครมีอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราเหนื่อย เพราะว่า เพราะตัวเขาน่ะก็คือพยายามที่จะมีคนนี้เข้ามาอยู่แล้ว มันเป็นช่วงจังหวะที่มีมา สุดท้ายแล้วอะความรักของคุณน่ะจะทำให้เขาเห็นถึงคุณค่าในตัวของคุณ แล้วเขาอะก็จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ยังไงต่อ อืม เพราะว่าใน ในทำนองที่ไพ่ออกมานะ จริงๆแล้วอะเขาอะก็รักคุณอยู่ในใจลึกๆแหละ อืม แต่ด้วยความที่ว่าเหมือนบางทีมันเหมือนมีอะไรเข้ามาท้าทายและทำให้เขาเหมือนยังรักสนุกอยู่ ฉะนั้น อ่า การที่จะเอาชนะอย่าเพิ่งไปแบก ไปแบกเอาความเครียดแบกเอาเรื่องราวที่มันรู้สึกว่าทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาไม่เหมือนเดิม อย่ามานั่งเครียดหรือนั่งซีเรียสหรือเป็นกังวลทำให้เราแบบว่ากลายเป็น energy ที่หม่นหมองหรือเศร้านะคะที่รัก อืม ฉะนั้นคนที่อยู่เคียงข้างเขาหรือคนที่เขาคุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุด สุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะได้เรียนรู้ว่าคนที่เป็นตัวจริงอ่ะคือใครนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเรียนรู้ได้คือว่ายิ่งเราบอกว่าอยากจะให้เขาแสดงตัวตนหรือทำอะไรเพื่อเราตอนนี้มันยิ่งเหมือนผลักเขาออกไป แต่สิ่งที่ทำได้คือการที่คุณต้องนิ่งและมีสติแล้วก็มาโฟกัสอยู่ที่ชีวิตของคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นปล่อยให้เขาได้ไปเรียนรู้จะทำให้เขาได้รู้ใจของเขานะคะ ความรู้สึกที่เขาวางใจต่อคุณน่ะเขาเองก็ยังมีใจรักคุณอยู่ แต่ความรักนี้มันถูกแบ่งหารออกเป็นสองเนาะทำให้เขารู้สึกว่าบางครั้งความสวีทหรือความแบบในใจของเขาอ่ะที่เขามีมาให้คุณก็ยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วภายในใจเขาก็ยังมองว่าคุณอ่ะคือคือคนที่เขาคิดว่าจะใช่ในอนาคต อ่าแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเจอการทดสอบกับความสัมพันธ์ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็อย่างที่แม่หมอแนะนำไป โอเคค่ะ ขอให้คุณโชคดี เนาะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อ่ะขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ อืม ต่อไปผู้ที่เลือก กองที่สองเนาะสีเขียว แต่พี่ๆจะทำ time stamp มาให้เนาะพี่ๆใจดี <laughs> อืมอ่าขอดูค่ะว่าพลังงาน energy ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร อ่าสถานการณ์ของคุณกับเขานิ่ง อืม แต่ยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้เลิกกันเนาะบางครั้งก็เหมือน อืม แต่ก็ยังผูกพันแล้วก็รักกันอยู่เนาะก็ยังมีใจเหมือนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่คุณไม่มั่นใจแล้วก็ไม่แน่ใจบางครั้งดูก็ดูนิ่งๆเกิน บางครั้งก็ดูไม่สวีทบางครั้งก็รู้สึกว่าเออเหมือนเขาลืมอะไรในบางสิ่งบางอย่างระหว่างความรักของเราสองคนไหม ความรักเนี้ยเป็นอะไรที่ผูกพันกันมา บางคนก็เป็นรักที่ซ่อนไม่สามารถเปิดเผยได้ บางคนก็เป็นคนรักที่แบบว่าเป็นคนรักเก่าย้อนกลับมาเป็นคนรักที่อายุน้อยกว่า เป็นความรักที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่บางครั้งคุณเองก็ไม่มั่นใจในสถานะความสัมพันธ์ ในความรักว่าตกลงความรักครั้งเนี้ยกับเขากับคุณกับเขาน่ะมันจะเป็นคู่ครองหรือจะเป็นคู่แฟนหรือจะเป็นคู่อะไรกันแน่ บางทีคุณเองก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปสิ่งที่เราแบบว่าดีกับเขาไปอ่ะมันเขาจะเห็นคุณค่าหรือเห็นความรักที่เราที่เรามีให้กับเขาไหมแล้วเขารักเราเหมือนที่เรารักเขาหรือเปล่าเขาสัมผัสได้ไหมถ้าพลังงาน energy นี้ประมาณนี้เป็นของประมาณนี้ก็แสดงว่าอ่ากองนี้คือของคุณนะคะอ่าขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขารักและรู้สึกกับคุณอย่างไรเนาะทั้งหมดขอเปิดทั้งหมดสามช็อตนะคะ เป็นอย่างไรขอดูซิ อืม เขาเองก็รักคุณในหัวใจ เขามองความรักความสัมพันธ์เนี้ยว่า อ่า เขามองคุณเป็นทั้งคู่แฟน เป็นทั้งคู่ครองในอนาคต เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ความรักเนี้ยมันมีอุปสรรค หนึ่งเรื่องสถานะการเงินทางสังคมนะคะ ความเป็นอยู่ระยะทาง อืม อะไรอีก อืม อ่า บางครั้งความรักของเขากับคุณน่ะ ไม่ว่าใครสักคนหนึ่งอะ เหมือนยังไม่ได้เคลียร์ตัวตนหรือจบกับความสัมพันธ์ได้นะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งนะ อืม ถ้าพวกคุณทั้งสองคนโสดอยู่แล้ว หรืออาจจะมีการทดสอบเข้ามา อ่า มีอีกคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่เท่าที่เปิดดูคือไพ่ที่เห็นคือว่าเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์ยังไม่จบอาจจะเป็นดูเหมือนรักซ้อน แต่พวกคุณเองก็รักกัน อืม อ่า ขอดูต่อค่ะว่าเป็นยังไง อืม เหมือน เหมือนปัญหาที่ ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เหมือนรอการเคลียร์ การจัดการ การจัดแจง แล้วก็ตัดสินใจขั้นเด็ดขาด เพื่อจะทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ทำเนี่ยเขาจะทำเพื่อคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนเขามีใจให้กับคุณมากๆ แล้วก็รักคุณ อยากให้คุณอดทนรอนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำเขาที่เขาพูดออกไป เขาไม่ได้โกหกหรือหลอกคุณ หลอกลวงคุณแต่อย่างใด เขาไม่ทำอะไรลับหลัง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น ยังไม่กล้าที่จะบอกให้คุณฟังไปทั้งหมด เพราะว่า อ่ามันไม่ใช่การหักหลังหรือหลอกลวงคุณแต่ไม่อยากจะบอกคุณเพราะว่ากลัวคุณไม่สบายใจนะคะแต่จริงๆแล้วความรักที่เขามีให้กับคุณนั้นเขารักคุณมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมองว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขาและเขาก็คงจะหาใครที่ดีกับเขาเท่ากับคุณไม่ได้อีกแล้วแต่หลายๆอย่างมันมีปัญหาในชีวิตเขาต้องการเคลียร์การจัดการทุกอย่างเพื่อให้มันชัดเจนและเขาจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนกับคุณนะคะโอเคแล้วยังไงต่อ ขอดูซิ อืมสถานการณ์เขาเองก็ไม่ง่ายในชีวิตจริงๆแต่เขาน่ะอยากมีคุณในชีวิตและอยากให้คุณอดทนรอในความสัมพันธ์นี้เขาไม่เขาไม่ได้คิดที่จะหลอกลวงคุณและเขาอะอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณและเขาก็มองว่าเขารักคุณเนี่ยคือรักมากแล้วรักแบบว่าอยากจะใช้ชีวิตครองคู่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะไม่ใช่การแค่เป็นแฟนกันแต่แต่หลายๆอย่างที่เขาเจอกับมรสุมชีวิตน่ะ อ่าบางท่านอาจจะเป็นปัญหาการเงินการงานบางคนจะเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ซับซ้อนที่กำลังอยู่ในการแก้ไขปัญหาอยู่นะคะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังจัดแจงจัดการทุกอย่างเนี่ยเขากำลังทำทุกอย่างให้ชัดเจนและให้ดีขึ้นเพื่อคุณนะคะในความรักเนี้ยคือเหมือนตัวคุณน่ะที่คุณที่เหมือนเปิด energy ของคุณขึ้นมาว่าคุณว่าอ่าคุณดีกับเขาเขาสัมผัสได้ไหมทำไมเขาจะสัมผัสไม่ได้ล่ะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคุณคือคนที่ดีมากแล้วเขาก็รักคุณมันไม่ใช่แค่ความดีของคุณแต่มันเป็นว่าตัวเขาก็มีความรู้สึกที่ผูกพันและก็รักคุณอยู่ไม่ใช่น้อยมันไม่ใช่เกิดแค่ว่าดีอย่างเดียวแต่มันเป็นความผูกพันที่รักกันนะคะฉะนั้นเขาอยากจะให้คุณอดทนและเชื่อใจแล้วก็เชื่อในความรักของเขานะคุณกับเขาเน่ะเป็นเหมือนเนื้อคู่ The Lover แต่ว่าหลายๆอย่างพวกคุณต้องผ่านมรสุมผ่านการทดสอบนะคะในการที่จะทำอะไรให้แบบชัดเจนกับในความสัมพันธ์มันเหมือนมีอะไรที่ตีตาจองใครสักคนหนึ่งหรือการเคลียร์ปัญหาอะไรหลายๆอย่างบางคนอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารกฎหมายคดีความการเงินบริษัทหรือเป็นความรักที่ต้องแบบว่าจัดแจงจัดการในเรื่องของอ่า ความสัมพันธ์ให้ถูกต้องเพื่อจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นก็คือการมาเริ่มต้นกับคุณนะคะแล้วเขาก็มองว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วเขาก็รักแล้วก็มองคุณเป็นคนรักแล้วก็มองคุณเป็นเนื้อคู่ที่อยากจะอยู่ครองคู่กับคุณไปตลอดไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ อ่าขอดูค่ะว่าแล้ว อ่า ไพ่ฝังใจอยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้อีก โอ้บุษบาเขามองว่าคุณน่ะคือคนแบบว่าที่อยู่ในใจและรักเขาเห็นเมื่อไหร่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณนะคะคุณคือโลกทั้งใบของเขานะเออคุณคือ The World คือการกำเนิดใหม่โลกใหม่สิ่งใหม่การมีคุณกับเขานะมันเป็นเหมือนความมีความสุขที่จะมีกำลังใจชีวิตแล้วแต่ว่าความรักของคุณอาจจะมีอุปสรรคอยากให้คุณแบบว่าอดทนรอแล้วก็ผ่านมรสุมนี้ไปด้วยกันนะคะมันจะต้องใช้สติแล้วก็หลายๆอย่างเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาต้องรอระยะเวลาพอสมควรคือหมั่นหมั่นให้กำลังใจหมั่นปลูกต้นรักซึ่งกันและกันนะคะที่รักอืมในใจของเขาคือคุณคุณคุณคือ number one คุณคือคู่ครองคุณคือเนื้อคู่และคุณก็คือเนื้อคู่ของกันและกันที่เขามองว่าคุณน่ะแบบว่า คือที่เขามีกำลังหรือมีใจอยู่ตอนนี้คือเขาอยากจะฝ่าฟันทุกอย่างไปพร้อมๆกับคุณแล้วก็อยากให้มีคุณอยู่ตรงนี้นะคะแล้วแบบอืมความรักของพวกคุณมีอุปสรรคจริงๆเท่าแต่ว่าอุปสรรคนั้นก็คือว่าก็ยังดีที่เขายังรักเรามากนะคะแล้วเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักของเขาเช่นเดียวกันอืมเนาะเนี่ยโอ้โหเมื่อผ่านทุกอย่างไปได้หวังว่าเราจะอยู่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะเขาคิดอย่างนั้นนะเขาว่าหวังว่าอย่างนั้นนะคะว่าในใจของเขาอ่ะอืมก็คือคุณเขาอยากจะสู้ทุกอย่างในชีวิตของเขาเนี่ยเพื่อจะมีคุณในความรักในความสัมพันธ์นี้เรื่องของคุณกับเขาน่ะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากในความสัมพันธ์แต่เขาอ่ะก็ยังไม่ย่อท้อกับความรักนี้แล้วคุณจะย่อท้อไหมนั่นก็คือสิ่งที่เขาแบบว่าอยากจะถามคุณเช่นเหมือนเช่นเดียวกันว่าคุณจะอยู่เคียงข้างและและเข้าใจและจับมือกันไปอย่างนี้หรือเปล่านะคะโอเคขอให้คุณโชคดีรับพลังงานบวกๆรับพลังงานดีไปเขารักคุณแล้วก็ว่ามองคุณคือเนื้อคู่ของเขาและคู่ครองของเขานะคะโอเคขอให้โชคดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนจ้า ต่อไปผู้ที่เลือกสตรอเบอรี่นะคะไปดูกัน ไปดูกันค่ะขอดูพลังงาน energy ของคุณหน่อยในความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยสิ อ่ามีการหึงหวงกันเกิดขึ้นไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาเนาะบางครั้งความรักต้องมีชั้นเชิงนิ่งๆเงียบๆกันไปแต่ก็ยังมี passion หรือมีความหวังบ้างว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อกันได้บางครั้งเหมือนคุณรอเขารอรออะไรจากเขาอะอืมบางคนเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกันความรักที่อยู่แดนไกลคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้มีความแบบว่าเหมือนน้อยอกน้อยใจมีความหึงหวงกันบ้างในความสัมพันธ์นี้แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าขนาดตัดขาดต่อกันนะแต่มันก็ดูแบบว่าเหมือนนิ่งๆเงียบๆอยู่เหมือนกันอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคขอดูเขาหน่อยค่ะว่าแล้วเขารักและรู้สึกกับคุณอย่างไรในในเวลาขณะนี้นะคะอืม The Sun The Moon อืม The Sun The Moon มาคู่กันเป็นไพ่ที่ดี โอเค สิ่งที่เขาแบบนิ่งๆ หรือเขาอะไรไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้คิดถึงคุณ แต่เขามีเรื่องการจัดแจงจัดการเรื่องของการงานหรือปัญหาอุปสรรคที่เขาเข้ามาในชีวิต จริงๆแล้วอ่ะเขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ตอนนี้เขากำลังแบบว่าอ่าบางท่านก็คือเหมือนเหมือนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือบางท่านก็คือว่าทำงานเพื่อจะโชว์ความสามารถเพื่อได้ตำแหน่งการงานที่ดีขึ้นนะคะ อืม อ่ะแล้วเขาเป็นยังไงกับเราต่อ อืมเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะอืมแต่ตอนนี้คือเขาเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องปัญหากับชีวิตของเขามากกว่าในใจของเขาเขายังรักแล้วก็รู้สึกอ่าดีๆกับคุณและอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณอยากอยู่กับคุณอยากมีชีวิตครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอยากจะทำเพื่อกันและกันเพื่อคุณกับเขานะคะเพื่อจะมีชีวิตที่เป็นคู่ครองเป็นคู่รักถึงขั้นแบบว่าลงเอยแต่งงานหรือบางท่านที่แต่งงานอยู่แล้วคืออยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะแต่ตอนนี้คือภาระหน้าที่เขาหนักมากสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเนี่ย เขาทำแบบว่าให้มีเงินมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเพื่อคุณนะคะ แต่บางทีเขาก็รู้สึกน้อยใจว่าเหมือนคุณระแวงสงสัยเขาไหมว่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่า บางทีเขารู้สึกว่ามันน้อยใจอะที่เกิดขึ้น อืม อ่า ที่เขาบางครั้งอาจจะสื่อสารบ้างไม่สื่อสารบ้าง แต่บางทีก็ที่เขาไม่ได้สื่อสารอะไม่ใช่ว่าเขาไปนอกใจหรือมีใคร แต่มันเป็นเพื่อเพื่อมันเป็นเรื่องของความเครียดเกี่ยวกับภาระเรื่องของการงานนะคะ อ่า มีอะไรเกิดขึ้นแบบฉับพลันในชีวิตของเขาเนาะ อืม แล้วเขากำลังแบบว่าฝ่าฟันกับอุปสรรคตรงนี้อยู่นะคะ อืม แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณต่อ อืม อืม ตอนนี้คือ คือเรื่องของความรักน่ะ เขารักคุณอยู่แล้วแหละ เขารู้สึกดีกับคุณอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือปัญหาเขาคือเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นที่เขาต้องเคลียร์และจัดแจง เขายังมองว่าคุณคือคนรักที่เขาอะอยากจะมาใช้ชีวิตคู่ครองร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ยังรักคุณอยู่ ยังมองว่าคุณคือคนที่ดี และก็รัก และเขาก็ยังมีใจผูกพันอยู่ที่คุณ เขาหวังว่าคุณจะเข้าใจเขามากกว่านี้นะคะ เนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มี sixth sense หรือเข้าใจในบทบาทของการใช้ชีวิตหรือหน้าที่การงาน เขาคิดว่าคุณต้องเข้าใจเขาที่สุดในเวลาขณะนี้ เหมือน เหมือนอยากจะให้เป็นกำลังใจ อย่าเพิ่งเหมือน เหมือนอย่าเพิ่งเรียกร้องในความ ความรู้สึกได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย รู้อยู่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายทุกคนก็ต้องการได้ ได้รับความเอาดูแลเอาใจใส่ แต่ไม่ใช่ว่าที่เขาไม่ได้ take action หรือทำ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก เขาเองก็ยังอยากจะไปต่อและรักคุณอยู่เสมอ และว่ามองคุณคือละคู่แฟนคู่ครองในอนาคตด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เขาเจออยู่ตอนนี้คือเขาค่อนข้างที่จะเจอเรื่องเครียดหนักพอสมควรในชีวิตของเขานะคะ โอเค ไพ่อยากบอกอะไรคุณ พวกคุณยังไปต่อกันได้นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักนี้ เวลาจะเป็นเครื่องเยียวยาและจะบอกว่าอะไรที่จะอยู่เคียงข้างหรืออะไรที่มันใช่สำหรับคุณ บางทีคุณอาจจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีจิตใจที่แบบว่าซอฟต์และพร้อมที่จะ อ่า โอบกอดเขาทุกครั้งที่เขามีปัญหา อ่า สิ่งที่อยากจะบอกว่าคุณกับเขายังไปต่อกันได้ แต่ให้ลดเรื่องความน้อยอกน้อยใจหรือความระแวงลงบ้างนะคะ โอเค ขอดูต่อหน่อยว่าไพ่ ฟังใจอยากบอกอะไรคุณนะคะ จากเขาจากคุณทั้งหมดนะ อืม เอ่อ ตอนนี้เจอเรื่องอุปสรรคจริงๆนะ เรื่องของการงาน แต่ต้องเขาก็จะประสบผลสำเร็จในเร็วๆนี้ ถ้าได้รักจากคุณและคุณก็เข้าใจ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณเสมอ แล้วก็มองว่าเขาไม่ได้แบบว่าหลอกให้คุณรอเก้อนะคะ เหมือนเขาก็ยัง ยังมีใจรักคุณแหละ อืม ตอนนี้คือเขาอยู่กับช่วงของการต่อสู้ดิ้นรนกับอุปสรรคและก็ปัญหา เขา เขาอยาก เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่นะ แล้วก็อยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขา แรงดึงดูดรักนะคะ Six of Cups Six of Cups เกิดขึ้นสองสำรับ นั่นคือว่าเขารักคุณแน่นอน แล้วก็มองว่าคุณคือคนรักที่ดีที่สุดของเขา นะคะ อืม อืม อยากให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็คุณยังไม่เชื่อว่าเขารักคุณอยู่เหรอ อืม หลายๆอย่างลองคิดลองทบทวนสิ เขาก็อยากจะกอดคุณ อยากจะมาหาคุณ แต่ว่าอยากให้คุณเข้าใจเขามากกว่านี้นะ ถ้าเขาได้รับความ กำลังใจจากคุณแล้วทำให้คุณแบบว่า คุณน่ะทำให้เขาแบบว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลาย แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาอะ จะทำให้เขาอะมีแรงบันดาลใจในการที่จะแก้ไขปัญหา ที่จะต่อสู้เนี่ย คือคุณคืออยู่ในใจและอยู่ในสมองของเขานะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมา แต่ว่าคือ คืออยากให้คุณเป็นแรงบันดาลใจอะ แล้วก็เข้าใจเขาที่สุดนะคะ แล้วเขาอะ ก็เหมือนจะมีแบบว่า มีแรงบันดาลใจในการสู้อะ ในการสู้ชีวิตนั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากจะบอก เมื่อไหร่ที่เขาประสบผลสำเร็จเขาจะมีคุณอยู่ในนั้นแน่นอน แล้วเขาอะก็รักคุณและก็อยากจะกอดคุณด้วยในเวลาขณะนี้นะคะ อืม อยากเจอคุณใจจะขาดอยู่แล้ว อืม แต่ขอเคลียร์ปัญหาขอจัดจัดแจงจัดการกับชีวิตก่อนนะคะ แน่นอนว่าความรู้สึกของเขาเขารักคุณมากอยู่เช่นเดียวกันในระดับนี้ แล้วก็มองว่าคุณคือคนหนึ่งเดียวในใจหนึ่งเดียวที่อยากจะมีชีวิตคู่ครองด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ